ขอโอกาสถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูป วันนี้ จะได้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ จิต ธรรมะ ในวันนี้ การทำงานของจิตใจที่สงบแล้ว สงบได้เพราะ ความไม่วุ่นวาย ไปกับความที่วุ่นวาย ไม่พยายามทำให้ความวุ่นวายมันสงบ แล้วก็ไม่วุ่นวายไปกับ ความที่วุ่นวาย มันก็สงบของมันเอง ให้มีความสงบใจ เป็นเครื่องอยู่ แต่ความสงบใจไม่ใช่ เข้าใจผิด หนีโลก ความวุ่นวายแล้วไปอยู่กับ ใจที่สงบ มีความสงบใจ พอที่จะรู้ทุกอย่าง ปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ไม่เข้าใจไปยึดถือ หรือว่าเป็นการยึดติดนั่นเอง สงบได้ในท่ามกลางความวุ่นวาย ไม่ใช่ว่าจะไปแสดงแสวงหา ทำให้ความวุ่นวายมันสงบ แต่ใจตัวเองกลับไม่สงบ การที่พวกเราทุกคนที่จะแสวงหา สิ่งที่มา มันผิดพลาด เราไปแสวงหา ก็จะทำให้ทุกอย่างมันสงบ จะทำให้ครอบครัวสงบ จะทำให้จิตใจที่วุ่นวาย มันก็จะสงบ แต่ใจเราไม่สงบ เราจะไปพยายามให้อาการของใจเรา ให้กิริยาอาการของใจมันสงบ ปรากฏการณ์ในบ้านของมันสงบบ้าง ปรากฏการณ์ของรูปที่เราประสบพบเจอ สงบปรากฏการณ์ในโลกนี้ ความวุ่นวายในโลกนี้ให้มันสงบ แต่ใจของพวกเราคนเดียวกลับไม่สงบ พอใจเราสงบเสียแล้ว ดูสิว่าธรรมชาติเงียบมันสงบ มันสงัด มันต้องสงบในท่ามกลางความที่วุ่นวาย ไม่ใช่ว่าให้พวกเราทุกคนไปแสวงหา ตามสำนักต่างๆ ตามสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆ หรือว่าจะเป็นตามครูบาอาจารย์ หรือตามพระอาจารย์ต่างๆ ทุกสถานที่ที่วิปัสสนากรรมฐาน ศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อให้ความวุ่นวาย ในครอบครัว ขอความวุ่นวายในจิตใจมันสงบ ไม่ใช่ ใจที่สงบแล้วสงบได้เพราะไม่วุ่นวาย ไปกับความที่วุ่นวาย ไม่พยายามทำให้ ความวุ่นวายมันสงบ แล้วก็ไม่วุ่นวาย ไปกับสิ่งที่มัน กำลังวุ่นวาย มันก็จะสงบของมันเอง เพราะธรรมชาติที่แท้มันจะสงบด้วยตัวของมันเอง สิ่งที่วุ่นวายเป็นของไม่เที่ยง แล้วมันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป แต่ธรรมชาติที่ไม่วุ่นวาย ที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นธรรมชาติที่สงบของมันเองอยู่แล้ว คือเรียกว่าธรรมชาติ ทั้งธรรมชาติภายในจิตใจ และธรรมชาติภายนอก มันมีธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เปลี่ยนแปลง อยู่แล้ว สงบสันติเป็นอิสระได้ ไร้ตัวตนไร้ตัวจิตตัวใจ มันเงียบ มันสงบ มันสงัด ไปถึงกับ กัน ของหัวใจ